بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ولو كره الكافرون وصلى الله على سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم. ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยิ่งในความเมตตาผู้ทรงยิ่ง ในพระมหากรุณาธิคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราได้ ใช้ชีวิตเข้ามาในเดือนรอบีอุลอาวัลนะซึ่ง ในเดือนรอบีอุลอาวัลนั้น มีความสำคัญอันหนึ่งนั่นก็คือเป็น วันคล้ายวันประสูติของท่านศาสนทูตผู้ทรงยิ่งใหญ่ แห่งโลกทั้งผอง นั่นคือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของพวกเรา นะครับการรำลึกถึงท่านศาสดามุฮัมมัดนั้น ได้ถูกวันบรรจุเอาไว้นะครับ ให้เป็นสิ่งที่บรรดาผู้ศรัทธานั้นจะต้องศอลาวาตให้แก่ท่านศาสดานั้นดังเช่นที่บรรดาเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ได้ศอลาวาตกันนะครับอันที่เรารู้ดีในอายะห์ที่เรากล่าวกันเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการขึ้นคุตบะห์ทุกๆครั้งในการเชิญคอตีบการเชิญอิหม่ามขึ้นสู่มิมบัรนั้นก็จะมีอายะห์อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมานี้ในทุกๆครั้งนะครับในการเริ่มต้นอ่านดุอาในหลายๆต้นนะครับก็จะกล่าวในสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ก็แสดงว่าการสรรเสริญการศอลาวาตการประสาทพรนะให้แก่ท่านศาสดามุฮัมมัดขอดุอานะครับในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประสาทพรให้ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะเป็นการทำให้พวกเรานั้นได้รำลึกถึงคุณงามความดีนะครับหรือสิ่งที่ท่านศาสดานั้นนะครับได้ทำในขณะที่ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับและท่านนั้น ในสิ่งที่ท่านทำตั้งแต่นะครับตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้งศาสดามาจนกระทั่งถึงวันที่ท่านได้ไปสู่การวาฟาตนั้นนะครับเป็น วีรกรรมที่ท่านนั้นได้เสียสละในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะให้อุมมะฮ์ของท่านนั้นไปสู่แนวทางอันเที่ยงตรงและสู่ความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้นั่นเอง นะครับดังนั้นการรำลึกถึงท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจำเป็นที่จะต้อง รำลึกกันไปเรื่อยๆนะครับมันไปตลอดเพราะว่าความยิ่งใหญ่ของท่านนั้นมันพูดกันนะครับครั้งสองครั้งคงจะไม่จบสิ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอเริ่มต้นจากในสัปดาห์นี้ก่อนนะครับเราเห็นถึงความประเสริฐของท่านก่อนว่า การมาของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นที่บอกว่าให้ท่านมาเป็นท่านสุดท้ายเป็นนบีท่านสุดท้ายต่อจากท่านนั้นไม่มีนบีอีกแล้ว นะครับ ทำไมถึงให้ท่านเป็นรอซูลผู้ยิ่งใหญ่ นะครับทำไม กุรอานถึงทำให้คนที่ชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้มารับตำแหน่งอันนี้ และได้ตำแหน่งว่าอับดุกะเป็นบ่าวของพระองค์ด้วยนะครับอย่างที่เคยคุตบะห์ที่แล้วเราได้กล่าวไปนะครับมันดูอยู่สามด้านนะครับที่ในกุรอานบันทึกเอาไว้นะครับใน คุตบะห์วันศุกร์นะครับที่ เรายังพอมีเวลาอยู่ตรงนี้เวลาเราจะน้อยลงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เวลาในการเข้าละมัสนะครับก็ช้าลงไปนะครับก็ขออนุญาต รวบรัดมานิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไปสู่เป้าหมายที่พวกเราต้องการจะพูดถึงนะครับ นั่นคือคุณสมบัติมีด้วยกัน3อย่างที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้นะครับถึงความยิ่งใหญ่จึงทำให้ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ถูกบรรจุและก็ ขนานนามท่านถึงความยิ่งใหญ่ของการเป็นศาสดาท่านสุดท้ายนั่นเอง คุณสมบัติพิเศษอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือ เรื่องราวของการบ่งบอกถึงคุณลักษณะจำเพาะของท่านเอาไว้นะครับซึ่งในศาสดาอื่นๆมิได้ระบุนะครับ ว่าอินนะกาละอะลาคุลุกินอะซีมอยู่ในซูเราะห์ อัลกอลัมอายะที่4นะครับและแท้จริงเจ้านั้นนะครับมีจริยธรรมอันยิ่งใหญ่หรือถูกสร้างบนพื้นฐานของจริยธรรมอันยิ่งใหญ่คุลุกินอาซีมคุลุกตัวนี้มาจากคำว่าอัคลากนะครับอัคลากไม่ได้หมายถึงการมีมารยาทที่ดีงามเพียงอย่างเดียวในบางคนใช้คำแปลว่าคุลุกตัวนี้แปลว่ามารยาทที่ดีงามไม่ใช่ มารยาทที่ดีงามมันจะต้องมีบ่อกเกิดมาจากการมีคนที่มีจริยธรรมอันดีงามด้วยมิฉะนั้นแล้วนะครับไอ้สิ่งที่เป็นมารยาทที่ดีงามมันไม่มีคุณค่าอะไรเลย ผมเคยยกตัวอย่างหลายๆครั้งนะครับการเปรียบเทียบระหว่างจริยธรรมกับการมีมารยาทที่ดีต่างกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น หัวขโมยโจร นะครับ มีมารยาทดีต่อบิดามารดา อยู่ต่อหน้าบิดามารดามีมารยาทที่ดีมากให้ความเคารพให้ความรักให้ความ เมตตากับบิดามารดามากแต่เป็นโจรชอบลักขโมยของสิ่งนั้นสิ่งนี้ชอบปล้น นะครับ ทำผิด แสดงว่าจริยธรรมของเขาไม่ดีไม่ถูกต้อง จริยธรรมนั้นมาจากสิ่งที่อยู่ภายในของเขามาจากความเชื่อมาจากความคิดมาจากอุดมการณ์ของพวกเขาเหล่านั้นแสดงว่ามันผิด แสดงว่ามันใช้ไม่ได้มันบางครั้งมันต่ำช้ามันเลวทราม แต่เขามีมารยาทที่ดีเพราะฉะนั้นการมีมารยาทที่ดีบนพื้นฐานของการมีจริยธรรมที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ดีไม่งามนั้นไม่ถือว่าเป็นคนโลกเป็นอาดี นั้นเพราะฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกสร้างอยู่บนพื้นฐานอัลคุลุกิลอาซีมนั้นแสดงว่า ด้วยกับความคิดความอ่านอุดมการณ์และความเชื่อความศรัทธานั้นอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้องและดีงาม แล้ว การสำแดงออกด้วยกับการกระทำด้วยกับ จรรยามารยาทของท่านนั้น ออกมาในความดีงามที่สอดคล้องกันกับสิ่งที่พวกท่าน ที่ท่านได้เชื่อที่ท่านได้มี อยู่ในจิตวิญญาณของท่านด้านในของท่านนะครับก็ ฝากตรงนี้ไว้นิดนึงก่อนนะครับถ้ามีโอกาสเราคงจะได้เจาะลึกในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือความยิ่งใหญ่ของอัคลากยิ่งใหญ่ของการมีจริยธรรมจรรยาของท่านนั่นเอง อีกอายะหนึ่งนะครับที่กล่าวไว้ในข้างต้นคุตบะห์ว่ามาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีนนะครับและ เราไม่ได้ส่งเจ้า ยกเว้นแต่ ไม่ได้ส่งเจ้ามาเลยยกเว้นแต่เป็นเราะห์มะตันลิลอาลามีนเป็นความเมตตานะครับสำหรับบรรดาชาวโลกทั้งผอง อันอาลามีนตัวนี้ให้ความหมายว่า โลกต่างๆหรือผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกต่างๆหรือสรรพสิ่งต่างๆอยู่ในโลกทั้งผอง โลกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาทั้งหมดไม่ว่าจะมีกี่โลก ไม่ว่าจะมีกี่แบบไม่ว่าจะอยู่ในชั้นไหนมุมไหนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้น ท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกสร้างถูกส่งมาถูกสร้างมาก็เพื่อกับบรรดาโลกทั้งผองต่างๆเหล่านั้น นะครับเป็นความเมตตา เมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องของความเมตตาที่เป็นความเมตตาทั่วไปกับความเมตตาเฉพาะนะครับ ในบางตัฟซีรนะครับบอกเขาว่ารอห์มะห์ตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับรอห์มาน รอห์มะห์ตัวนี้อาจจะรวมได้ถึงทั้งสองด้านความเมตตาโดยทั่วๆไปและความเมตตาเฉพาะด้วยเช่นกัน รวมได้ถึงสองด้านด้วยกันนะครับเขาเป็นรอห์มะห์เป็นความเมตตาที่ให้ความหมายควบคุมทั้งสองด้านก็ได้นะครับในบางตัฟซีรบอกไว้นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ในส่วนที่สองคุณสมบัติพิเศษที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมี แต่บรรดาศาสดาอื่นๆนั้นด้อยกว่านั่นก็คือคัมภีร์ของท่าน คัมภีร์ของท่านนั้น ถูกบันทึกไว้ในพระมหาคัมภีร์ว่าเป็นคัมภีร์ที่เหนือกว่า บรรดาคัมภีร์ทั้งหลายที่ถูกส่งมา เมื่อคัมภีร์ อัลกุรอานที่อยู่ในมือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกส่งมาปุ๊บ คัมภีร์ต่างๆก็ถือเป็นบาติลทั้งหมด ยกเลิกทั้งหมดเลย เพราะอะไรครับเพราะว่าคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถือว่าสมบูรณ์แบบ และก็ตรงต่อเวลาและก็ครอบคลุมถึงวันไปถึงวันกิยามัตนู่นเลย นะครับก็แสดงว่าคัมภีร์ของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหนือกว่าบรรดาคัมภีร์ทั้งของเลยอยู่ใน ซูเราะห์ อัซซุมัรนะครับโองการที่23บอกให้ว่าอัลลอฮุนัซซะละอัฮซะนัลหะดีษกิตาบันมุตชาบิฮันนะครับแล้วก็ ต่อไปถึงสุดท้ายของอายะห์นะครับ บอกไว้ว่าโอ้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงส่ง อัฮซะนุลหะดีษ ได้ส่งคำกล่าวที่ดีเยี่ยม นะครับดีเยี่ยมที่สุด ส่งคำกล่าวนั้นมาเป็นคัมภีร์ซึ่งมุตชาบิฮัน มันนั้นสอดคล้องจองกันอย่างเหมาะสม ตรงนี้เนี่ยให้ความหมายยังไง มีคนเคยถามบอกว่า คัมภีร์กุรอานนั้นเป็นยังไงกันเหรอ หลังจากที่พวกเราอาจจะเคยอ่านหนังสือหลายๆเล่มมาตลอดชีวิตของพวกเรา และครั้งแรกที่เรามาอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานคัมภีร์อะไร มันอ่านแล้วก็ตัดช่วงแล้วก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็พอขึ้นสุเราะห์ใหม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ตรงกลางไปเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอ๊ะทำไมไม่เหมือนมันแบบเป็นคำนำเสร็จแล้วเดี๋ยวอะไรนะมาเป็นสารบัญมาเป็น อันความเบื้องต้นเป็น topic เป็นเนื้อหาแล้วก็มีสรุปอะไรประเภทอย่างนี้ มันไม่ใช่หนังสืออย่างนั้นแต่คัมภีร์ก็อ่านกับเป็นเรื่องราวที่ครอบคลุมตรงนั้นตรงนี้เข้ามาบรรจุ อยู่ในแต่ละที่แต่ละอย่างที่บางครั้งก็ตัดตอนกันไป คำตอบง่ายมากเลย เพราะคัมภีร์อัลกุรอานนั้น เป็นคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่ง คัมภีร์อัลกุรอานนั้น ร่างกาย กับสิ่งที่อยู่เป็นจิตวิญญาณของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมันสอดคล้องต้องตรง ต่อกันและกันผูกใยโยงใยกันซึ่งกันและกันเราจะสังเกตได้นะครับถ้าติดตามคุตบะห์ที่คุตบะห์มาตั้งแต่ต้นเมื่อ2 ปีที่แล้วที่มีการบันทึกเก็บเอาไว้นะครับ เราลองไปติดตามในเว็บไซต์นูรุลมัสยิด Nurulnasihah ได้นะครับตั้งแต่ต้นจนมาถึงนี้ยังไม่มีตอนไหนของอายะห์กุรอานที่ยกมาขัดกันเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่เสริมซึ่งกันและก็โยงใยกลับไปหาซึ่งกันและกันได้ ลองไปหาจุดของการขัดแย้งกันสักอายะหนึ่ง เราก็พยายามแต่ก็ไม่เจอเลยมีแต่สิ่งที่ทำให้สอดคล้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในบาง มุฟัสซิรินผู้ที่ทำการตัฟซีรขยายความในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอธิบายความในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน บอกว่าในบางทัศนะใช้ วิธีของการนำอายะห์เข้ามาเพื่อที่จะขยายอายะห์อีกอายะห์หนึ่งนำอายะห์อีกอายะห์หนึ่งเพื่อที่จะมาอธิบายอายะห์อีกอายะห์หนึ่งหรือนำอีกอายะห์หนึ่งขึ้นมาสนับสนุนอายะห์อีกอายะห์หนึ่ง มุมมองที่ต่างกันเข้ามาขยายเข้ามาสำแดงถึงความหมายอื่นๆที่ครอบคลุมเหนือขึ้นไปอีกนะครับในภาษาอาหรับมาใช้คำว่าบัวในภาษาไทยอาจจะเป็นมิติต่างๆนะครับมองด้านข้างด้านบนด้านหลังต่างกันหมดเลยถ้าเรามองดูด้านเดียวอาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม มองอีกด้านหนึ่งก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่พอเอาสองด้านมาประกอบกันมันเป็นรูปทรง มันเป็นรูปทรง มันเป็นท่อนหนึ่ง แล้วในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น ในคำพูดของท่านรอซูลศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองบอกว่าอะไรครับบอกว่า มันลึก แล้วลึกใน7ชั้นในแต่ละชั้นมีอีก7เพราะนั้นแสดงว่าบัวหรือมิติในการมุมมองของอัลกุรอานนั้นมันลึกลงไปได้ตามความลึกของจิตวิญญาณของผู้อ่านผู้ที่สัมผัส ในก่อนใช้คำว่าบางคนใช้สัมผัสกุรอาน สัมผัสไม่ได้เอามือแตะอย่างนี้อย่างเดียวในตัฟซีรหลายๆตัฟซีรบอกการล้ำหรือการสัมผัสนั้นเป็นการสัมผัสทางด้านจิตวิญญาณของพวกเขากับจิตวิญญาณของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองเพราะฉะนั้นคัมภีร์อัลกุรอานนั้นยิ่งใหญ่ มาในยุคของท่านศาสดามูฮัมมัดที่ตอบโจทย์ของพวกเราจนกระทั่งถึงวันกิยามัตเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะตอบปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับตัวพวกเราไม่ได้เพราะพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นจะใช้ยืนยันจนกระทั่งถึงวันกิยามัตนั่นเองนะครับ อันนี้คือความยิ่งใหญ่อันหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้รับอานิสงส์จากความเป็นศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในส่วนที่สาม คือส่วนที่เกี่ยวพันกับตัวของพวกเราเองนี่แหละ ตัวพวกเราเองเลยแหละที่จะสร้างชื่อ และสร้างทำให้เกิดคุณค่าในการมีศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องส่งศาสดาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาสำหรับพวกเรา นะครับนั่นก็คือการเป็นอุมมะตุน การเป็นอะไรครับการเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดประชาชาติที่เป็นประชา
ที่เหนือกว่าบรรดาประ
ชาติทั้งหลายที่เคยถูกส่งมา กุนตุมคอยรอุมมะตินอุคริจัตลินนาซีตะอมุรูนบิลมะรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรวะตุมินูนะบิลลาห์อยู่ใน สุเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่110นะครับอันนี้ได้ยินกันประจำ นะครับแต่หลายๆคนไม่ค่อยเห็นคุณค่าของตัวเองหรอกการที่ได้เกิดมาในยุคนี้การที่ได้เกิดมาเป็นอุมมัตของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น หลายๆคนมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย กระทำกับตัวเองเหมือนตัวเองไร้ค่า กระทำกับตัวเองเหมือนกับตัวเองเป็นขยะ ที่มันเน่าเหม็นที่ไม่มีใครที่อยากจะแตะต้องอะไรเลยแต่จริงๆแล้วพวกท่านทั้งหลายที่ได้เกิดมาอยู่ในอุมมัตของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีวะซัลลัมนั้น เขาถูกขนานนามว่าเป็นอุมมัตที่สุดยอดค่อยรู้อุมมัต อุมมัตที่ดีเยี่ยมที่เคยถูกส่งมา เพียงแต่ว่าศักยภาพของพวกท่านมีทุกคน แต่จะรับศักยภาพอันนั้นสำแดงศักยภาพที่พวกท่านมีอยู่หรือเปล่าด้วยกับอันนี้ครับ ตะมุรูนะบินมะรูฟย้ำเตือนกันในการทำความดีย้ำทำ ตะมุรูนะบินมะรูฟเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่พูดย้ำกันเฉยๆแต่เขาเรียกว่าย้ำทำย้ำเตือน เตือนด้วยทำด้วยย้ำกันทำย้ำกันเตือนอยู่เงี้ยในเรื่องของความดี ถ้าอุมมัตของท่านรอซูลุลลอฮ์เป็นอย่างนี้เราดูซิว่าเราเป็นอย่างนี้ถ้าเราเป็นอย่างนี้ใช่อันนี้แหละกำลังบอกคุณพวกท่านแหละ ทุกๆคนเลยที่เป็นอย่างนี้ อายะนี้กำลังบ่งบอกถึงพวกท่านทุกๆคน ว่าตันเฮานานินมุนกัร และพวกท่านนั้นเป็นผู้ที่ห้ามปรามและตักเตือนกันเห็นอะไรสิ่งที่ไม่ดีไม่งามพวกท่านก็ตักเตือนกันอยู่ อุมมัตอื่นๆไม่เป็นนะ อุมมัตอื่นๆไม่เป็นอย่างนี้แต่อุมมัตเนี้ยมีจุดเด่นอยู่ที่ตรงนี้ว่า เห็นอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเขาเตือนกันเขาห้ามปรามกัน ถ้าเราเป็นอย่างนี้กันอยู่ก็แสดงว่าอาจารย์ที่พูดถึงพวกเราแต่ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าเรามีศักยภาพนะอยากเป็นไหมอยากเป็นก็ทำแค่นั้นเองนะครับ วะตุมินูนะบิ เราวะตุมินูนะบิลละห์และพวกท่านเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับสามอย่างอันนี้หนึ่งคุณสมบัติของตัวท่านรอซูลุลลอฮ์เองนะครับสองคุณสมบัติของคัมภีร์ที่มากับท่านรอซูลุลลอฮ์นั่นคือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสามคือพวกเราเนี่ยแหละที่เป็นอุมมะที่ดีเยี่ยมที่เป็นอุมมะที่งดงามเยี่ยมยอดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยจะไปเอาไปโชว์เอาไปแสดงในวันกิยามะฮ์ได้นะครับโดยมีคุณสมบัติของอัมรบินมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรตรงนี้อยู่ นะก็ขอฝากเอาไว้ในคุตบะห์ต่อไปเราคงจะได้พูดคุยในเรื่องของ ท่านศาสดามุฮัมมัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอบิอุลอาวัลซึ่งเป็น มีวันคล้ายวันประสูติของท่านศาสนทูตอยู่นี้เราจะได้รำลึกถึงคุณสมบัติต่างๆของท่านนะครับและสิ่งที่ท่านทิ้งเอาไว้กับพวกเราอินชาอัลลอฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะลอัศรอินอินซานะลาฟีคุสอิลลัลลซีนาอามานูวะอะมิลุศศอลิฮัตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا مولانا محمد.
اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أما بعد. อุซิกุมวะนัฟซีบิตักวะลลอฮ์ ขอย้ำเตือนพวกเราในเรื่องของตักวา ตักวานั้น ไม่ถูกย้ำเตือนไม่ได้ เพราะตักวานั้นถือว่าเป็นแกนหลัก การเป็นแกนหลักของศาสนานั้น เป็นคนละอย่างกับการเป็นเสาหลักของการอย่างเช่นการนมาซกับศาสนา แต่ตักวานั้นมันเป็นเหมือนกับทั้งหมดเลยของเรื่องราวของศาสนา มันเป็นพื้นฐานทั้งหมด ของเรื่องราวที่ศาสนาต้องการจะบอกพวกเรา ถ้าพวกเรานมาซกันทั้งหมด อย่างตรงเวลาและถูกต้องด้วยแต่ไร้ซึ่งตักวา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ สังเกตไหมครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้การที่พวกเราสามารถจะละเว้น จากความชั่วร้ายทั้งหลายเราไม่ดื่มสุรา เราไม่ทำซินาผิดประเวณีเราไม่ทำสิ่งผิดอื่นๆไม่นินทาไม่ว่าร้ายไม่โกหกไม่ดูถูกเหยียดหยามผู้ใด โดยปราศจากตักวามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะพื้นฐานมันนั้นมันเริ่มต้นจาก การมีเป้าหมาย ที่สูงส่ง เป้าหมายที่สูงส่งของเราก็คือความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเชื่อ ความมั่นใจมาจากความ มั่นคง มาจากความ อะไรที่เราเรียกว่ามันเป็นอะไรที่เรายึดไว้มั่น นั่นก็คือความเข้าใจในพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์นั้นประสงค์ให้เราทำชอบรักให้เรากระทำเราก็รีบกระทำนั่นเองนั่นคือการละหมาดอย่างเช่นการละหมาดการถือศีลอดทั้งๆที่เราก็ลำบาก แต่ สิ่งต่างๆอื่นๆอีกที่พระองค์ทรงไม่ชอบเราก็กลับหลีกห่างได้อีก ทั้งๆที่เรา โดยส่วนตัวแล้วอยากจะทำก็ได้ แต่พอรู้ว่าเราไม่ชอบเราก็หลีกห่างมันก็มาจากพื้นฐานของตักวานี่แหละเพราะฉะนั้นการตักวาจึงเป็นสิ่งที่ต้องย้ำต้องเตือนกันอยู่ นะเพราะเป็นพื้นฐานของสิ่งที่กำเนิดของการกระทำทั้งหลายที่อยู่ในครรลองของธรรมที่ถูกต้องนั่นเองนะครับหะดีษสั้นๆนะครับไม่กินเวลาพี่น้องแล้วก็เอาไปคิดเองที่บ้านได้นะครับลองดูนะครับลองพินิจพิจารณาดูก็รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมต่อเนื่องจากหะดีษเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ยาอับาซาร์โออบูซาร์เอ๋ย อิกตะนิมคอมซันกอบละคอมซิน จงเห็นคุณค่าและพึงพอใจกับห้าสิ่ง ก่อนที่อีกห้าสิ่งจะมา ชะบาบะกะกอบละฮารอมิก ความหนุ่ม กระชุ่มกระชวยก่อน ความชราภาพของเจ้าจะมา วะซิฮะตะกะกอบลาซุกมิก การมีสุขภาพดีของเจ้าก่อนการป่วยไข้ วะกินากะกอบลาฟักริก การมีของเจ้าการมีเนี่ยไม่ถึงขั้นที่จะต้องมั่งมีก็ได้แต่สิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก่อนการที่มันนั้นจะสูญเสียไปหรือก่อนที่มันนั้นจะไม่มีก่อนที่จะขาดแคลนนั่นเองฟักก็ว่าขาดแคลนก่อนขาดความบกพร่องนะครับ วะฟารอกะกอบลาซูกลิกอันนี้ครับที่แล้วบอกเอาไว้คำว่าฟารอกแปลว่าการสูญเสียความว่างเปล่า ท่านบอกว่าการ ฟิรอกคือการว่าง ก่อนที่ความวุ่นวายจะเกิดขึ้น ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่าอ๋อเนียมัตที่บอกเขาที่แล้วว่ามีเนียมัตสองอย่างก็คือการเสียฮัจกับคำฟารอกเนี่ยฟารอกการสูญเสียหรือการไม่มีหรือความว่างเปล่าจากสิ่งที่เราอยากได้หรือเราเคยมีแล้วมันเสียไป มันตรงกันข้ามกับความวุ่นวาย ในบางครั้งการมีอยู่เนี่ยมันเกิดความวุ่นวายเลย มันมั่วมันอีลุงตุงนังเลยกัน ก็แสดงว่าเนียมัตของการไม่มีเนี่ยแสดงว่าทำให้เราทำอย่างอื่นได้พูดง่ายๆนะครับลองไปคิดดูนะครับลองไปคิดดู และสุดท้ายนะครับสิ่งที่ห้าอันฮายาตะกะกับละเมาติก และชีวิตของเจ้าก่อนที่ความตายจะมานะครับห้าอย่างสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความหนุ่มของเจ้าก่อนความชราภาพความมีสุขภาพดีของเจ้าก่อนความป่วยไข้ความมีก่อนการไม่มีหรือความขัดสนนะครับการขาดแคลน ความวัดก่อนการวุ่นวายนะครับแล้วก็การมีชีวิตของเจ้าก่อนการตายนะครับอันนี้ให้เราคิดถึงคุณค่านะครับที่พวกเรามีต่างๆเหล่านี้ก่อนที่มันจะมา พอมันมาแล้วเอากลับมาไม่ได้นะครับเราจะเกิดความสูญเสียและเสียดายอย่างมากนะครับก็ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮิกมะห์ต่างๆนะครับวิทยาปัญญาต่างๆเหล่านี้นะครับขอให้มันทำให้สติปัญญาของพวกเรานั้นได้เข้าใจแล้วก็สามารถให้จิตใจของพวกเรานั้นสามารถตอบรับนะครับกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ท่านศาสนทูตมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้พยายามย้ำคิดย้ำเตือนกับพวกเรานะครับจะทำให้พวกเรานั้นเป็นบ่าวที่รู้แจ้งเห็นจริงนะครับบางคนบอกว่าเปิดตาเห็นแต่ความวุ่นวาย ลองเปิดใจบ้างนะครับเราก็จะเห็นแสงธรรมจริงๆนะครับกับแสงธรรมที่ซึ่งมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่คอยอยู่เปิดมันเป็นความสว่างที่จ่ออยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เปิด ที่จะได้เห็นได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเองนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงนำทางพวกเราสู่เส้นทางที่ถูกต้องอินชาอัลลอฮฺอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตวัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตอันอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตบิบัยนะนาวะบัยนะฮุมบิลค็อยรอตอัลลอฮุมะกุลวะลียะฮุจญะตุบนุลฮะซันศอลาวาตุกะอะลัยฮิวะอะลาอาบาอิฮิฟีฮาซิฮิสซาอะวะฟีกุลซาอะวะลียะวะฮาฟิฎะวะกาอิดะวะนาซิรอวะดะลีลวะไอนาฮัตตา วะรตะตะวะวะตุมัตยาฮุฟีฮาตะวีลา ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
الله أكبر.